แอดมินแทบจะไม่ได้ใช่แอดมินแล้ว แทบจะเป็นโฆษกทิพย์แล้ว นะฮะ แทบจะเป็นโฆษกทิพย์ของรัฐบาลแล้ว นะมีเรื่องให้ต้องมาแถลงให้ทุกวันทุกวันนะครับ นะ นะ นะไอ้เรื่องเงินเดือนเงินเดือนเนี่ยก็ช่วยกันหน่อยเถอะ นะฮะนะช่วยกันแถลงหน่อย นะครับแหม ฝ่ายค้านนะให้กันหรือยัง นะ ฝ่ายค้านนะให้กันหรือยังสามดงสามเดือนน่ะ เออ ไอ้พวกสามกีบเอาไปด่าเอาไปอะไรยับเยินหมดแล้วนะครับ นะให้กี่เดือนมันก็ด่าหมดแหละคนไม่รักคนมันชังอ่ะ ก็ลองก็ลองพิธาลองลองพิธาสละสามเดือนดิโอ้มันอวยไส้แตกเลยแหละ นะแล้วนี่เกิดเกิดอะไรนะกระแสบอก ให้ฝ่ายค้านถอนตัวให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวโถ่เอ้ย นะ จริงๆมันมีกระแสข่าวนี้มันเหมือนแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเคยยุแยงมาก่อนตั้งแต่ตอนที่อ่าอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับถ้าจะเห็นข่าวนะก็จะมีการบอกว่าถ้าเขาไม่รักท่านก็อย่าไปอยู่กับเขาเลยครับนะ ไปง้ออ่ะเสียหนูเสียหนู นะ ก็ไปยุเสียหนูให้ลาออกจากพรรคร่วมนะครับ นะ ใครจะไปเอาด้วยนะไอ้พวกล้มเจ้าล้มสถาบัน นะครับ วันนี้แอดมินจะต้องมาบอกฮะว่า เขาไม่มีทางถอนตัวหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยนะ นะ เขาไม่มีทางเอากับไอ้พวกเพื่อไทยหรอกครับ อย่ามาหวังลมๆแล้งๆนะ นี่ขนาดจนตอกถึงขนาดต้องไปขอให้เขา ถอนถอนแล้วเหรอ ถึงถึงขนาดจะต้องจนตอกถึงให้พรรคร่วมรัฐบาลบอก เออ ถอนตัวเถอะอย่างนี้แล้วเหรอ นะที่ว่าลุงตู่โกงมาเจ็ดปีโกงมาเจ็ดปีเนี่ย ฝ่ายค้านเต็มสภาเนี่ยหาหลักฐานในสักชิ้น ฮะ มีแต่ลมปากทั้งนั้นมีแต่เฟกนิวทั้งนั้นนะ ไอ้พวกสามกีบก็เอาไปแฮชแท็กต่อบอกโอ้โกงมาเจ็ดปีโกงมาเจ็ดปีไอ้พวกปัญญาอ่อนก็เชื่อตามเอามาใช้ตามแอดมินก็โกงอะไรวะ ไอ้พวกนี้สัตว์แต่จะด่า ด่าแบบไม่มีสมองด่าแบบ ขอให้กูได้ด่า ด่าโกงด่าโกงอย่างเงี้ย ฝ่ายค้านเต็มสภามึงทำไมมึงไม่ถอดถอนลุงตู่อะ ทำไมมึงไม่เอาหลักฐานมาถ้าว่าลุงตู่โกงอะไรเจ็ดปีอะไรของพวกมึงปัญญาอ่อนเลย ฮะ เออ ฝ่ายค้านอัจฉริยะเต็มสภาเก่งๆทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ถ้าว่าลุงตู่โกงทำไมไม่เห็นมี อะไรที่จะ โชว์มาเป็นหลักฐาน ไล่ลุงให้ได้อะ มีแต่คำพูดลอยๆแบบนี้ใครก็พูดได้หรอก ฝ่ายค้านโกงฝ่ายค้านโกงโกงมาเจ็ดปีเนี่ยใครก็พูดได้ นะ เนี่ยต้องมาเป็นโฆษกทิพย์อย่างเงี้ย ขอเงินเดือนให้แอดมินหน่อยได้ไหม ฮะ <laughs> เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยแต่ก็ต้องทำเพราะว่ารักสถาบัน นะ สู้ด้วยใจสู้ด้วยใจ เออ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดมินก็ช่วยสนับสนุนกำไรหน่อยก็แล้วกัน นะโอ้ เออเหลือยี่สิบแปดเส้นเท่าเดิม ไม่ได้ว่าจะขายได้นะเห็นโฆษณาโฆษณาเนี่ยไม่ค่อยมีคนซื้อหรอกนะ อืมก็ติดต่อมาทางเฟซเฟซบุ๊กอะข่าวอินดี้อะ ข่าวอินดี้จัดเต็มอะ ข้อความมานะก็มาช่วยสนับสนุนซื้อหน่อยยี่สิบแปดเส้นจะได้หมดหมดสักทีจะได้ไปขายอย่างอื่น จะได้หาอย่างอื่นมาขายหน่อย สนับสนุนโฆษกทิพย์หน่อยนะ อย่าลืมนะไป ซื้อกันหน่อยกำไรปีเสียกำไรปีเสีย นะปลุกเสกน้ำมนต์หลวงพ่อโตด้วยเข้าใจไหม เออกำไรหยกนะนินดำกับกำไรหินหยก นะช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะจ๊ะโฆษกทิพย์ เหนื่อยเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหม เออ ไม่มีอะไรมากมาขายของ <laughs> ขอขายของหน่อยเถอะไม่ได้ขายนาน นะเหนื่อยแล้ว